5 ทศวรรษ Nida สืบสานพระราชปณิธาน สร้างนักบริหารการพัฒนา สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือ Nida ก่อกำเนิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพ.ศ. 2509 เพื่อสร้างนักบริหารการพัฒนาที่มีความรู้ความสามารถออกมาพัฒนาประเทศ ตลอดระยะเวลา 50 ปี Nida ได้สร้างผู้นำออกไปรับใช้สังคมแล้วกว่า 70,000 คน ดร.อัจฉรา จุ้ยเจริญ ศิษย์เก่าจากคณะภาษาและการสื่อสารงานของเธอในปัจจุบัน คือเข้าไปโค้ชให้กับผู้บริหาร เช่นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้นำและผู้บริหารในองค์กรต่างๆ ในฐานะโค้ชผู้บริหาร และโค้ชภาวะผู้นำที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์โค้ชนานาชาติหรือ ICF และยังเป็นคนไทยคนแรกที่พัฒนาหลักสูตรทักษะการโค้ชชั้นสูง ประเภท Continuous Coach Education ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากล
ลักษณะของงานที่ทำนะคะ ถ้าเป็นในด้านการโค้ชเนี่ยก็จะมี 2 รูปแบบ จะเป็นโค้ชตัวต่อตัวก็ได้ หรือว่าก็จะเป็นการโค้ชเป็นกลุ่มก็ได้ ตัวดิฉันเองเนี่ยเข้าไปช่วยพัฒนาทักษะการโค้ชให้ท่านผู้บริหารนะคะ เพื่อที่ว่าท่านผู้บริหารเนี่ยจะได้สร้างผู้นำรุ่นต่อไป การบริหารงานเนี่ยจะได้ไม่สะดุด เพราะว่าการสร้างผู้นำรุ่นต่อไปในปัจจุบันเนี่ยเป็นหัวใจที่สำคัญขององค์กร อะไรที่ทำให้เราเลือกมาเรียนที่ Nida เนี่ยคือในช่วงนั้นเนี่ยดิฉันทำงานอยู่ที่สายการบิน Northwest ในตำแหน่งบริหารจัดการด้วยตัวเนื้องานเนี่ยเราจำเป็นต้องเดินทางเยอะมาก เราเลยกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็มาเจอข้อมูลของหลักสูตรที่คณะภาษาและการสื่อสารนะคะ แล้วเราก็ดูรายละเอียดของหลักสูตรเนี่ยเขาบอกนี่แหละ นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์เราเลย เคล็ดลับในการเรียนเนี่ยคือถ้าเรียนต้องเรียนจริงๆ เวลาเล่นก็เล่นจริงๆ ที่ Nida มีกิจกรรมให้เราทำเยอะมาก เรียนจะร่วมกิจกรรมทุกอย่าง การที่เราได้เข้ามาเรียนที่ Nida เนี่ย ความภูมิใจนี่เป็นเรื่องของจิตใจเลยนะคะ Nida เป็นสถาบันที่ได้รับการยกย่อง และได้รับการยอมรับว่าผลิตผู้บริหารที่มีคุณภาพจริงๆ เรามีความภูมิใจตั้งแต่วันที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าไปเรียน จนทุกวันนี้ก็ยังมีความภูมิใจอยู่ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ที่ Nida ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่นำไปปฏิบัติได้จริงๆในการทำงาน
ในปีที่ 50 Nida ยังคงมุ่งมั่นในการรับใช้สังคม และยกระดับให้สถาบันก้าวสู่การเป็น World Class University 5 ทศวรรษ Nida สืบสานพระราชปณิธาน สร้างนักบริหารการพัฒนา